สวัสดีครับอยู่กับช่องสาระฟุตบอลในวันที่ 13 เมษายน 2564 โดยวันนี้สื่อสเปนอัปเดตดีลลิเวอร์พูลกับโกนาเต้ โทโด ฟิชาเฆสสื่อของสเปน ตีข่าวลิเวอร์พูลเตรียมยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วหลังจากตกเป็นข่าวกับดาวเตะแอร์เบไลป์ซิกตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังดาวรุ่งของแอร์เบไลป์ซิกแล้วโดยเงินจากเงื่อนไขดังกล่าวราวอยู่เกือบ34ล้านยูโรหรือราวๆประมาณ 1,258 ล้านบาทตามรายงานของโทโด ฟิชาเฆสสื่อของสเปนหงแดงตกเป็นข่าวกับโกนาเต้เมื่อช่วงหลายวันก่อนโดยที่ตอนนั้นดิแอธเลติกสื่อกีฬาชั้นนำถึงขั้นบอกว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะได้ตัวดาวนักเตะชาวฝรั่งเศสไปร่วมทัพด้วยแต่หลังจากนั้นกระแสข่าวก็เงียบไปแถมยังลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจลงมาร่วมวงล่าตัวโกนาเต้เช่นกันอย่างไรก็ตามล่าสุดโทโด ฟิชาเฆสบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลยอมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของโกนาเต้เพื่อทำให้ดีลนี้มันลุล่วงด้วยดีแล้วถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอื่นๆแต่อย่างใดอย่างเช่นเรื่องสัญญาที่ลิเวอร์พูลจะมอบให้แข้งวัย 21 ปีเป็นต้นสำหรับสาระฟุตบอลในวันนี้ก็จบลงแล้วกับข่าวที่ลิเวอร์กะดีลนักเตะของแอร์เบไลป์ซิกเข้ามาอยู่ในทีมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะ